กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กับผมนายแพทย์กิตติศักดิ์ คณาสวัสดิ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดมหาสารคามพรรคเพื่อไทยเขต1นะครับวันนี้ขออภิปรายพรบโอนงบประมาณรายจ่ายพ.ศ. จุดๆนะครับซึ่ง เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับเพราะว่าเรามีปัญหาเรื่องโควิดนะครับแล้วก็พรบโอนงบประมาณครั้งนี้เนี่ยจะเพื่อแก้ไขปัญหาและเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากโควิดและเรื่องอื่นๆนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับซึ่งเป็นจำนวนเงิน 88,452 ล้านนะครับซึ่ง ผมมีประเด็นที่จะอภิปรายนะครับก็คือพรบงบประมาณรายจ่าย ที่เราตัดมา 88,452 ล้านเนี่ยนะครับเป็นงบประมาณรายจ่ายของหน่วยรับหรืองบฟังก์ชันเนี่ย 39,893 ล้านนะครับแล้วก็เป็นงบรายจ่ายบูรณาการนะครับอีก 13,256 ล้านแล้วก็เพื่อชำระหนี้นะครับภาครัฐเนี่ยอีก 35,000 กว่าล้านนะครับซึ่งมีประเด็นก็คือ1นะครับพรบนี้เนี่ยควรจะทำก่อนนะครับพรบเงินกู้นะครับ เป็นธรรมดานะครับคือเราจะแก้ไขปัญหาโควิดเนี่ย เราจะใช้เงินเท่าไหร่เราก็ต้องคิดในใจแล้วนะครับรัฐบาลต้องคิดในใจแล้วแล้วก็ต้อง คิดว่าเราต้องใช้เงินที่ ไม่จำเป็นเราจะ ลดเงินที่ไม่จำเป็นอย่างไรนะครับ ถึงจะมาว่าเราจะใช้เงินอะไรเพิ่มเติมขึ้นไปอีกนะครับซึ่งพรบนี้เนี่ยปรากฏว่ามา หลังเงินกู้1ล้านล้านบาทนะครับซึ่ง ก็จะถือว่ามีความจำเป็นนะครับเพราะว่าการตัดเงินที่ไม่จำเป็นเนี่ยนะครับเราต้องตัดก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นงบดูงานงบประชุมหรืองบไม่เร่งด่วนนะครับ ทีนี้เมื่อเราตัดงบประมาณที่ไม่จำเป็นแล้วแล้วเรากู้เงินอีก1ล้านล้านแล้วเนี่ยนะครับ เราก็มาดูว่าเราจะใช้อะไรนะครับ แต่พอเรากู้ไปแล้ว1ล้านล้านบาทเนี่ย เรายังมีงบกระตุ้นเศรษฐกิจอีก4แสนล้านบาทนะครับ ซึ่งงบกระตุ้นเศรษฐกิจ4แสนล้านบาทเนี่ย ก็ปรากฏว่ามันก็ซ้ำซ้อนกับในบางโครงการที่จะเกิดขึ้นในอนาคตซึ่ง ผมขออภิปรายว่างบที่มีความจำเป็นแล้วไม่ควรจะตัดนะครับก็คืองบกระทรวงสาธารณสุขนะครับ งบของ เกี่ยวกับเรื่องของการคมนาคมนะครับแล้วก็เรื่องของชลประทานนะครับแล้วก็งบของกรมโยธาธิการและผังเมืองนะครับก็คือเรื่องของตลิ่งนี่แหละครับคือมีความจำเป็นนะครับก็นำเรียนว่า งบของ ทางด้านกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะครับจริงๆก็ไม่เพียงพออยู่แล้วนะครับ แล้วช่วงมีโควิดเนี่ยยิ่งต้องใช้เยอะขึ้นนะครับเพราะเป็น new normal ที่เราต้องลงทุน ในการสร้างความมั่นคงทางด้านสาธารณสุขให้กับประเทศชาติ ถ้าสาธารณสุขเราไม่มีความมั่นคง มันเป็นความเสี่ยงของประเทศนะครับซึ่งตอนนี้งบของสาธารณสุขที่เราตัดไปไม่จะเป็น อาคารผู้ป่วยนะครับหรือเรื่องของอาคารบ้านพักของเจ้าหน้าที่นะครับซึ่งอาคารผู้ป่วยเงี้ยนะครับ เราก็เห็นอยู่แล้วนะครับว่าเราไปโรงพยาบาลนะครับอาคารปกติเนี่ยก็ไม่เพียงพออยู่แล้วนะครับ แล้วช่วงที่มี social distancing นะครับ ต้องห่างกันไปอีกนะครับ พวกหมอก็ปวดหัวเหมือนกันนะครับว่าจะทำยังไงเตียงจะขยายยังไงนะครับห้องตรวจจะอยู่กันยังไง ห้อง รับยาจะต้องห่างกันเท่าไหร่นะครับซึ่งเราต้องบริหารจัดการ ต่างๆเนี่ยใหม่หมดเลยนะครับซึ่งพอใหม่หมดแล้วเนี่ยมันต้องใช้เงินทั้งนั้นนะครับซึ่งเรื่องของ โควิดเนี่ยนะครับในเรื่องของอันเก่าก็ไม่พออยู่แล้วนะครับแล้วก็ของใหม่ก็ไม่เพียงพอนะครับเราเห็นนะครับว่าเราไปโรงพยาบาล นะครับคนไข้ก็ยังนอนระเบียงอยู่นะครับคนไข้ก็ยังไม่มีที่นอนนะครับ ซึ่งในต่างจังหวัดคนในกรุงเทพอาจจะไม่เห็นนะครับเพราะว่ากรุงเทพมีเตียงเต็มนะครับ โรงพยาบาลบ้านผมนี่ไม่มีคำว่าเตียงเต็มนะครับ คนไข้มาต้องรับทุกรายนะครับไม่มีก็ต้องนอนระเบียงนะครับซึ่งนี่คือสิ่งที่เราจะต้องลงทุนด้านสาธารณสุขที่เพิ่มขึ้นนะครับ นอกจากทางโรงพยาบาลด้าน ไม่ว่าจะโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปโรงพยาบาลชุมชนแล้วนะครับเรื่องของการลงทุนในเรื่องสาธารณสุขมูลฐานในเรื่องของ เรียกว่า คนที่อยู่ใกล้ชิดประชาชนกว่าโรงพยาบาลก็คือรพสตหรือสถานีอนามัยนะครับซึ่งต้องยอมรับนะครับว่าหลายปีที่ผ่านมาการลงทุนด้านสถานีอนามัยเนี่ยถึงแม้จะมีเพิ่มขึ้นแต่ก็ยังไม่เพียงพอนะครับแล้วเรื่องของโควิดเนี่ยจะไม่เห็นว่าการลงทุนด้านสถานีอนามัยหรือรพสตมีความสำคัญยิ่งนะครับ ที่ผ่านมาโควิดนี่นะครับผอ.นะครับเจ้าที่รพสตอสม.วิ่งกันวุ่นเลยนะครับคนพวกนี้คือคนที่ทำงานนะครับสถานที่ก็ไม่เพียงพอ งบก็ไม่เพียงพอนะครับ ต้องผ้าป่าทุกปีนะครับซึ่งตัวนี้นะครับผมก็นำเรียนว่างบเดิมที่ไม่เพียงพออยู่แล้วเนี่ยครับท่านต้องทำ New Normal ที่จะทำให้งบรพสตนะครับที่ ให้มี เครื่องไม้เครื่องมือนะครับมีอาคารที่ เรียกว่าดูดีขึ้นนะครับตอนนี้สภาพเนี่ยค่อนข้างจะทรุดโทรมและย่ำแย่นะครับ แล้วก็เรื่องขวัญกำลังใจเจ้าหน้าที่นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับว่าขวัญกำลังใจที่สาธารณสุขเนี่ยนะครับเราก็อภิปรายมามากในงบประมาณเรื่องของเงินกู้แล้วนะครับ นี้ส่วนของกระทรวงคมนาคมนะครับ ถนนไปให้ไหนนะครับความเจริญไปให้นั่นนะครับยังไงเราก็ต้องลงทุนกระตุ้นเศรษฐกิจอยู่แล้ว เราไม่ควรจะมาตัดงบของ กรมทางหลวงกรมทางหลวงชนบทที่ไปถึงกับ เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนในชนบทนะครับซึ่งอันนี้นะครับผมก็นำเรียนว่าท่านก็ตัดตรงนี้ท่านก็ไป กู้อีก1 ล้านล้านมาทำอยู่ดีแต่ว่าเรื่องของงบปกติที่เราทำกว่าจะทำกันเสร็จกว่าจะประชุมกันกว่าจะ เข้ามาสู่งบประมาณเนี่ยกระบวนการงบประมาณต่างๆเนี่ยเราคิดแล้วคิดอีกนะครับแล้วงบของด้านคมนาคมที่มีความจำเป็นเนี่ยถือว่าเป็นงบลงทุนด้านหนึ่งที่เป็นงบกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยนะครับแล้วถ้าท่านไม่ตัดโน่นนี้นะครับท่าน ไปลดงบประมาณในเรื่องกระตุ้นเศรษฐกิจลงเนี่ยก็ยังได้นะครับเรื่องของชลประทานนี่สำคัญนะครับ อีสานนะครับ น้ำนี่ ลำบากมากนะครับ น้ำตาแทบกระเด็นนะครับเพราะว่า เรื่องของน้ำเนี่ยไม่เพียงพอไม่งั้นอุปโภคบริโภคแล้วก็ทำนานะครับ ถ้าคนอีสานเนี่ยนะครับมีน้ำทำนานะครับรับรองว่าไอ้เงินต่างๆที่ต้องช่วยเหลือเนี่ยคนอีสาน ไม่ได้ก็ได้นะครับแต่ถ้าเขามีน้ำให้ทำนาเขามีความสุขแล้วเขาก็แข็งแรงแล้วก็สามารถจะฟื้นเศรษฐกิจของทั้งประเทศได้นะครับแล้วงบของระบบชลประทาน ไม่ว่าจะเป็นจากกรมชลประทานเองจากกรมทรัพยากรน้ำนะครับในพื้นที่นอกเขตชลประทานผมคิดว่ามีความสำคัญที่ทางรัฐบาลจะต้อง ไม่อยากให้ตัดนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับก็คืองบของ กรมโยธาธิการและผังเมืองนะครับ ต้องนำเรียนว่านะครับที่ผู้อภิปรายก่อนหน้าอภิปรายงบป้องกันตลิ่งนะครับ ของสงขลาโครงการท่านอาจจะไม่เห็นด้วยนะครับแต่ของบ้านอีสานบ้านผมเนี่ยนะครับ ยังขาดอีกเยอะนะครับในเรื่องของตลิ่งที่ยังขาดแคลนนะครับซึ่ง ในฝนตกน้ำท่วมที่ผ่านมานะครับ โพดุลที่ผ่านมาผมต้องไปเอากระสอบทรายไปอุด ตลิ่งกับพี่น้องประชาชนนะครับนี่คือสิ่งที่พวกเราลำบากพวกเราต้องการงบประมาณที่จะไปซ่อมแซมไปทำตลิ่งป้องกันนะครับการกัดเซาะของน้ำนะครับ ซึ่งอีสานในงบนี้เนี่ยครับของผมก็โดนตัดนะครับก็คือพื้นที่ บ้านดินนำพัฒนาหมู่11ตำบลเกิ้งนะครับ เรามีอีกเยอะนะครับที่เรายังขาดแคลนเรื่องตลิ่งซึ่งต้องการงบของกรมโยธาธิการและผังเมืองไม่ว่าจะเป็นตำบลท่าสองคอนนะครับตำบลราชพัฒนานะครับตำบล เกิ้งนะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยนะครับก็ต้องคิดว่างบของการทำงานเรื่องของตลิ่งเนี่ยครับถือว่ามีความสำคัญในการพัฒนาชนบทด้วยนะครับสรุปสั้นๆนะครับว่า งบประมาณในส่วนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นงบบูรณาการ 13,000 กว่าล้านรวมทั้ง งบฟังก์ชันอีก 39,000 กว่าล้านเนี่ยนะครับ อยากให้ท่านเน้นเรื่องของการไปพัฒนาชนบทนะครับในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแพทย์นะครับเรื่องของถนนทาง เรื่องระบบชลประทานนะครับประเทศไทยของเรานะครับจะ ไปสู่ การแก้ปัญหาเรื่องเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ตัวนี้นะครับก็ต้องอาศัยการใช้เงินที่ ตรงกับปัญหานะครับแล้วยิงให้แม่นนะครับกระสุนเรามีจำกัดนะครับเพราะแล้วการใช้งบประมาณครั้งนี้นะครับจะต้อง ใช้ให้แม่นนะครับแล้วก็ตรงกับปัญหาของพี่น้องประชาชนนะครับซึ่งผมเข้าใจนะครับว่าในอนาคตอาจจะต้องมีการชดเชยนะครับเรื่องของ เกษตรกรเรื่องของความลำบากของพี่น้องต่อไปนะครับก็คิดว่างบส่วนนี้นะครับท่านจะใช้ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องประชาชนเราเป็นฝ่ายค้านเราคิดว่ายังไงเราก็คงโหวตอาจจะไม่ชนะหรอกครับแต่ว่าเราอยากให้ทางรัฐบาลใช้เงิน 88,000 ล้านนี้นะครับให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องประชาชนกับประเทศไทยแล้วทำให้ชาวชนบทได้มีการฟื้นตัวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งให้มีความแข็งแรงที่จะต่อสู้กับปัญหาเศรษฐกิจสังคมและโรคโควิดครั้งนี้ต่อไปครับขอบคุณมากครับ